จุง อู๋ แซนต้า ปอนด์ เดบิวต์บอยกรุ๊ป PROJECT JASP ER ส่งตรงความฮอตท้ายปี 2024 เรียกว่าร้อนแรงส่งท้ายปีจริงๆสำหรับ Riser Music ที่คว้าตัวสี่หนุ่มสุดฮอตมากความสามารถ จุงอาเชน อู๋ธนบูรณ์ แซนต้าพงศพักและปอนนราวิทย์มารวมตัวกันในฐานะบอยกรุ๊ปวงใหม่ ชื่อว่า PROJECT JASP ER Project Jasper พร้อมเดบิวต์ซิงเกิลที่ร้อนแรงสมกับชื่อเพลง แรงอีกนิด SADISTIC กับดนตรีสนุกสนานที่บอกเล่าเนื้อหาของคนที่ชอบเสพติดความเจ็บปวด งานนี้ทั้งสี่หนุ่ม จุง อู๋ แซนต้า ปอนด์ ก็ตั้งใจทั้งฝึกซ้อมร้องเต้นโชว์เสน่ห์แบบจัดเต็มให้แฟนๆ เป็นของขวัญส่งท้ายปี แรงอีกนิด SADISTIC จาก PROJECT JASP ER เป็นซิงเกิลแรกที่มาพร้อมกับแนวเพลงที่มีความ dark และพลังงานสูงโดยผสมผสานหลายสไตล์ที่สะท้อนถึงความร้อนแรงของชื่อเพลง ทั้งในด้านเนื้อหาและการแสดงออกผ่านดนตรี เป็นเพลงที่ผสมผสานความเป็นป๊อปร็อกและ alternative ได้อย่างลงตัว สไตล์ดนตรีของเพลงนี้เต็มไปด้วยพลังและความเข้มข้นในรูปแบบต่างๆ โดยมีการใช้เสียงดนตรีที่หนักหน่วงและสะเทือนอารมณ์ผู้ฟัง ซึ่งสี่หนุ่ม PROJECT JASP ER Project Jasper เผยว่าสำหรับ PROJECT JASP ER Project Jasper มาจากพวกเราทั้ง 4 คน ที่นอกจาก part ของการแสดงแล้วจริงๆ แล้วเป็นคนที่ชอบเต้นมากเลยครับ เป็นความสามารถอีกด้านหนึ่งที่พวกเรามีเลยก็ว่าได้ และการเป็นศิลปินก็เป็นอีกความฝันของพวกเราทุกคนครับ พอรู้ว่าจะได้มารวมตัวกันในโปรเจกต์นี้ ก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆครับ ยิ่งเป็นเพลงที่ต้องโชว์ทักษะการเต้น ก็เลยต้องเรียนเต้นเพิ่มรื้อฟื้นทักษะที่เราเคยมีแต่อย่างแซนต้าน้องเล็กเคยเป็นเด็ก train ที่เกาหลีก็จะเต้นเก่ง สามารถช่วยแนะนำได้เป็นอย่างดีครับสำหรับเนื้อหาของเพลงก็ตามชื่อเพลงเลยครับ แรงอีกนิด SADISTIC พูดถึงการเสพติดความเจ็บปวดที่เกิดจากการกระทำต่างๆ ในความสัมพันธ์ เช่น การทำร้ายจิตใจต่างๆ เรื่องพวกนี้คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเรื่อง TOXIC ใช่ไหมครับ แต่เพลงนี้กลับมองว่าความเจ็บปวดทำให้เราได้ใกล้เธอมากยิ่งขึ้น แล้วดนตรีก็จะมีความเซ็กซี่เซ็กซี่ โดยนอกจากเนื้อหาเพลงที่ร้อนแรงแล้ว มิวสิกวิดีโอก็ร้อนแรงยิ่งกว่าถ่ายทอดเรื่องราวความซาดิสที่แสดงให้เห็นถึงความชื่นชอบการเจ็บปวดของแต่ละคน แล้วก็ยังจะได้เห็น performance ด้านการเต้นของพวกเราด้วยครับ สุดท้ายก็อยากผลงานแรกของพวกเรา PROJECT JASP ER Project Jasper ด้วยนะครับ ตอนนี้ MV ปล่อยแล้วก็อยากให้ฟังกันเยอะๆ พวกเราตั้งใจทำกันมากๆ หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับ ติดตามผลงานแรกของ PROJECT JASP ER Project Jasper กับเพลง แรงอีกนิด SADISTIC ได้ที่ YouTube Channel ของ RISER Music และ Music Streaming ทุกช่องทาง